สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Modern Bike อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพามาดู รถตกแต่งนะครับผู้เข้าประกวด ในงาน Moto Expo เดือนธันวานี้นะครับ ในงาน H2C Motorbike IDEA Challenge 2020 นะครับ สำหรับการประกวดครั้งนี้ก็ มีรถเข้าประกวดทั้งหมด 40 คัน แบ่งเป็น รถ Honda CT 125 20 คัน แล้วก็เป็น Honda GROM นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปใหม่เร็วๆนี้ อีก 20 คัน ก็สำหรับ ไอเดียก็ฟรีสไตล์ ใครอยากจะออกแบบมายังไงก็ present มานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งคัน สำหรับครั้งนี้นะครับก็ มีการถ่ายทำภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอ ไปพร้อมกันเพื่อไปฉายในงานนะครับ สามารถพบตัวเป็นได้นะครับในงาน Motor Show Moto Expo ปีนี้ ที่แจ้งวัฒนะ เราก็ ค่อยๆมาดูบรรยากาศกัน ก็ อันนี้เข้าร่วมประกวดโดยสำนักแต่งชั้นนำของประเทศเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นนี่ พี่ลิน
ครับสวัสดีครับ
นะครับจาก RSD ครับ
ครับ
ครับพี่รบกวนสัมภาษณ์หน่อยวันนี้เข้ามาประกวดรถรุ่นอะไรครับพี่
CT 125ครับ
CT 125 แล้ว พี่ออกไอเดียมันเป็นยังไงบ้างครับ
ของผมออกแนว sport retro
เป็น sport retro
ครับผมก็ให้มันเหมือนเข้ากับ
ครับผม
งานของเราด้วยว่าแนวออกแนวสปอร์ตแล้วก็มีความย้อนยุคเข้ามาผสมผสาน
อ๋อ sport retro ชัดเจนนะครับ คำว่าสปอร์ตกับเรโทรเอามาบวกกัน
ครับผม
แล้วคือรถคันนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคนี่นะครับตัวอย่างแรกนะครับ นี่คือ sport retro สปอร์ตยังไงดูจากสีสันเลยนะครับนี่เป็นสไตล์ของ รถ แข่งในสนามเลย เรโทรดูที่ไฟกลม อันนี้แต่งแอบเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวก่อนยกท่อสูง Scrambler นิดหน่อย สีสัน สดใสสะดุดตา นี่นะครับรถ CT 125 สามารถที่จะ แปลงโฉมมา โฉบเฉี่ยว บนถนนได้แบบ โอ้โหสวยหรูมาก มีอะไรอยากสอบถามได้เลยนะครับ ว้าวโอ้โหดูนะครับ ครับ โอ้นี่แค่ตัวอย่าง คันแรกนะครับตอนนี้ผู้เข้าประกวดก็ เริ่ม ทยอยรถเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน ลองบอกเลยนะครับนี่ครับลินเลสซิ่งครับ ของแท้เต็มๆครับ นี่ครับ สวยงาม match กันมากครับ อึ๊บ บรรยากาศสดๆ อันนี้เป็นผลงานของกราฟนะครับ นี่ครับ CT 125 ดูนะครับว่าสามารถบรรทุก อะไรได้บ้าง อันนี้ใส่ได้ทั้งน้ำทั้งน้ำมันนะครับ อันนี้ก็จะออกแนว motard ผสมผสาน แล้วอันนี้นะครับ รูปแบบของสกาเบอร์นะครับก็เป็นการยกข้อปลายสูงเพื่อที่จะ ให้พ้นจาก ฝุ่นและน้ำนะครับ ก็จะช่วยที่จะให้เราได้ขับ ไปได้ทุกสภาพถนน นี่ครับจริงๆอย่างนี้ญี่ปุ่นเขาฮิตกันนะครับมือไม่ดำแน่ๆ ดูนะครับมีสินค้าอะไร ใหม่ๆ พอประกวดเสร็จก็มีขายได้เลย สองคันผ่านไป และนี่คือ GROM FX GROM โดย1 Autobike
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหนึ่ง ช่วยอธิบาย รถคันนี้ให้นิดนึงครับ
ครับผมคันนี้เป็นแนว Scrambler
เป็น Scrambler นะครับดูนะครับ อย่างที่ผมบอกนี่ยกไปท่อสูงขึ้นมา
เป็นตัว ทำเปลี่ยนก็คือใช้เป็นครอบ fairing นะครับเป็นของ
อ่าฮะ
H2C เลย
ครอบ fairing H2C ครับ
ครอบเข้าไปนะครับ ชิ้นงานเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมด แค่ครอบเข้าไป
อ่าฮะ ครับ
นะครับ ก็เปลี่ยนลุคละ
ก็คื อ GROM เนี่ยง่ายมากโดยการแค่ถอดจุดแค่กี่จุดนะครับ
ใช่ครับทั้งหมด 6 ครับข้างละ 6 1 2 3 4 5 6 เปลี่ยนลุคทันทีเลย
6 จุด
เป็นสไตล์ที่คุณต้องการเลย
ก็คือพอถอดปุ๊บเปลี่ยนลุคเลยนะครับอ่าฮะ
เปลี่ยนลุคเลยครับ ดูรถมันดูแบบแกร่งขึ้นสวยขึ้น
อืม
แน่นขึ้น เวลาเราขับขึ้นแบบ เวลาเราขึ้นไปคอมปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกแบบเฮ้ยรถมัน
เอ้ยแต่ดูแบบ
แน่น
บึกบึกขึ้นมาเลยนะครับไม่รู้ว่าท่านผู้ชมมองเป็นยังไงแต่ว่าถ้าผมมองด้วยสายตารถคันนี้แบบดูอ้วนขึ้นมาเลยนะ
ใช่ครับ ดูอ้วนขึ้นใช
แข็ง่ เขาเรียกว่าแกร่งอะแกร่งปึ๊กขึ้นมาเลย
แล้วก็จัดการยกบังโคลนหน้าขึ้นมาให้เข้าสไตล์
ยก
Scrambler เพราะว่าบังโคลนสูง
ใช่ใช่
เดิมๆบังโคลนมันจะเตี้ยนะฮะ
อ่าฮะ
เราใช้เป็นขาของ
อันนี้
Monkey
หาขามังกี้ไหนไหน
<laughs> ใช่ครับเนี่ยค่ะ ขาบังโคลน
อ๋อ
Monkey
ก็คือเสริมดึงมันขึ้นมาอ่าอ่าอ่า
ดึงมันขึ้นมาเป็นของ Monkey นะครับ มาแปลงนิดนึงแล้วก็พอมายกบังโคลนหน้าขึ้น
ครับ
ตรงนี้ก็จะว่างแล้วก็ใส่กราดโชว์ของ Monkey ได้อีก
โชว์ของเข้าไปเลย
ใช่ นะครับ Monkey เป็น Spoon ยกล้อหน้าด้วยของ G ครับ
ครับผมนี่แหละครับเขาเรียกว่าการ modify การตกแต่งเพิ่มเติมเลยนะครับ
ครับผม
โอ้โห สำหรับยางก็เป็น
เป็นของ Pirelli SL60 ใช่ครับ
ทู Pirelli อ่าฮะ Pirelli
ดูแล้วให้เข้ากับสไตล์รถเลยตัวนี้
L60 นะครับ ก็สามารถเขาเรียกว่าอะไรนะ on off วิ่งได้สอง
ใช่ครับ
ทุกสภาพถนน
ขับในเมืองก็ได้ขับแบบลุยๆเป็นแนว Scrambler ก็ได้
ครับผมอันนี้สร้างขึ้นมาใหม่หรือเปล่าครับกาด
สร้างขึ้นมาใหม่ครับใช่ครับ
อ๋อนี่สร้างเองเลยนะ
ใช่ครับ
ดูเป็นตัวอย่างไว้นะครับใครเสร็จปุ๊บ
ใช่ครับ
ประกวดเสร็จมีขายเลย
กำลังอยู่ในขั้นตอนครับพี่
<laughs> ชิวหน้าสร้างนะ
ชิวหน้าเป็นของ H2C เหมือนกันพี่แต่ว่าเราจะไปทำเป็น
อ๋อเป็น H2C
Kevlar ด้าน
อ๋ออันนี้คือ Kevlar ได้นะครับ
จริงๆแล้วอ่ะ ใช่จริงๆแล้วอ่ะเราจะเห็นแต่ Kevlar ที่เงาถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
แต่อันเนี้ยผมจะเปลี่ยนลุคว่าเฮ้ยรถมันต้องแนว dark dark หน่อยเราก็เลยต้องทำมาโดยการขัดนะครับขัดจนด้านไม่ใช่มาคือ
อ๋อ
Kevlar เนี่ย
ก็คือ Kevlar เอามาขัด
ถ้าเพื่อ ขัดใช้ Kevlar แท้แล้วขัดจนด้านเลย
ให้มันด้านอ๋อ แล้วลงแลกเกอร์อีกทีหรือเปล่าครับ
เราก็เลิกเคลือบเงานิดให้เคลือบด้านนิดนึง
อ๋อ เลือกได้อีกทีนะโหแต่รถแบบผมบอกเลยนะครับมันดูสะอาด
ใช่ครับ
สะอาดมากดูแบบ
<laughs> ละเอียดครับ
เนี้ยบ เนี้ยบสุดๆ
เที่ยวนี้มีเวลาเยอะหน่อยพี่ <laughs> ไม่เยอะหรอกครับแต่ทำทุกวัน
<laughs>
โลโก้นี้แล้วก็เราก็เจาะ fairing เข้าไปแล้วก็โลโก้ฝังเข้าไป
อ๋อเจาะอันนี้เจาะ
นะฮะ
fairing นะครับ
ใช่เป็นมิติมันจะไม่นูนออกมานะครับมันจะจับแล้วมันจะเรียบไปเลย
เข้าได้เลยนะครับโอ้อันนี้
เป็นตัวนี้นำเสนอเลยไม่มีขายแล้ว rare item เลย
<laughs> อ่าฮะอ่าฮะ
การ์ดแท้งนะครับโชค
อุ้ยอันนี้ก็ ของมังกี้มาใส่ได้หลายชิ้นอยู่นะ
มังกี้ก็ได้บางอย่างครับพี่
อ่าฮะ
แต่ว่า MSX ก็ได้บางอย่างแต่ว่าเราต้องมา adapt นิดนึง
ครับ
อย่างเงี้ย
ว้าบโอ้โหดูอกนะครับอกงาน CNC นะ
มังกี้เลยครับ
เนี่ยอันนี้เอา
มังกี้เลยใช
มังกี้มาผสมนะผ่มเห็นแล้วผมจำได้ <laughs> นะครับคนที่ดูอยู่ก็เอาเป็นไอเดียนะครับ ว่าสามารถ ที่จะตกแต่งอะไรได้บ้าง โอเคขอบคุณคุณหนึ่งออโต้ไบค์นะครับจรัญ13นะครับใครอยู่แถวนั้นเรียนเชิญนะครับต้องการตกแต่ง
ครับผมยินดีครับผม
โอเคครับโอเคเราไปดู รถคันต่อๆไปนะครับอาจจะสัมภาษณ์ได้ไม่ครบ แต่ว่าเราให้ดู รูปแบบไอเดียกัน และนี่เป็นอีกหนึ่งคันนะครับจากหน่อยวัดด่านแน่ๆเลยเนี่ย ใช่ครับนี่จากหน่อยวัดด่านโอ้แค่เบาะ อย่างเดียวก็เตะตาแล้วครับ นี่ดูแฮนด์นะครับงานนี้แฮนด์สร้างแน่นอน ปึ๊บไล่ขึ้นมานะครับ โอ้โหสีสันสดใส เหมือนจะโหลดลงมานะครับเพราะปกติCT 125 นี่จะค่อนข้างสูงนะ ผม170กว่าขึ้นยังเขย่งเลย นะครับ โอ้โหอันนี้ก็คืออีกหนึ่งก้อมจากร้าน22 Special ก็คือน้องวัดนะครับน้องวัด กลับไปแล้ว นี่แปลง ใหม่เลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่นี่คือ CT ครับที่ CT ต้องขออภัยด้วยผมก็ว่า เพราะว่ากอมก็จะเป็นอีกสไตล์ นี่ครับ CT 125 ว้าว โอ้โห แบงออกมาเป็น รถทรงเรโทรเลย ดูบึกบึนมาก โอ้โหโดดเด่นเลย swing arm งานสร้างแน่นอนครับ ตูดมดเป็นแนว racing เลยนะ อันนี้สิครับนี่ GROM เป็นในสไตล์ full fairing นะครับอันนี้ GROM เนี่ยครับอย่างที่บอกครับแค่ถอด ออกมา6จุด ก็สามารถ เปลี่ยนแปลงรถของท่านให้เป็นในสไตล์ของคุณเองได้ โอ้โหดูใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับคันนี้ นะท่อปลายคู่ สวยสดงดงาม นี่สำหรับคนที่ชื่นชอบ ของ H2C เองเลยนะครับ ตอนนี้นี่ เรียกว่าอะไรตะแกรงหลังเนี่ยมีขายแล้ว ถ้าชื่นชอบก็ สั่งซื้อได้เลย อันนี้คือ GROM นะครับ GROM จากปูนสุทธิสารครับ คันนี้ของใครเอ่ย The Shop ปีนี้ The Shop มาเข้าประกวดนะครับ The Shop ก็ นี่เลยในสไตล์ ชัดเจนครับ ก็ออกแนว motard สักหน่อยตามสไตล์เลยนะครับ ทีนี้น่าจะเป็น ย้ายถังน้ำมันขึ้นมาข้างบนเลย CT 125นะครับ นี่ดูท่อนี่ Super Tab นะครับ โช้คจากโอลินนะครับ และคันต่อไป จาก SPT นะครับโฮมี่ช็อป โอ้โห ดูนะครับช่วงหลัง ช่วงท้ายงานสร้างหมดเลยนะครับ swing arm slot ท่อคาร์บอนสวยมาก ยกปลายขึ้นในสไตล์ Scrambler นะครับเบาะเดียว ไปได้คนเดียว ก็สำหรับ CT 125 นะครับ ก็มาส่งก่อน ในสไตล์ก็จะออก มาเป็นแนว touring motard นะครับ จริงๆได้ทุกสไตล์ครับ แต่คันนี้ก็จัดมาเต็มเลยทีเดียว รถคันนี้เป็นของใครเอ่ย อันนี้เป็นในสไตล์ touring นะครับ ชิวสูง ชิวใหญ่เลยแฮนด์เปลี่ยนแน่นอน crash bar ครบ ครัน นะครับปลายท่อยกสูง เก็บ อะไรเครื่องมือ อันนี้นี่รถทหารเลย มาต่ออีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ KD Shop ครับ นี่ชื่อดัง นี่ผสมผสานกันหลายอย่างนะครับใส่กาดแฮนด์แนว motard ลึบ ไฟหน้า ก็เดี๋ยวผมจะไล่ไปดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นเบาะ เดี่ยวนะครับจากหน่อยวัดดานอันนี้ไฟท้าย แปลงเป็น LED ไล่ขึ้นมา โซเออรินนะครับ อันนี้ก้อมแน่นอน จากมุสชิไหมไทยนะครับมาไกลจากพัทยาเลยทีเดียว โอ้โห ช่วงหลัง เปิดโล่งเลย เปิดโล่งเลยนะครับ ในสไตล์ Scrambler แน่นอนชัดเจน เบาะหนัง โอ้โหเงางามมาก Scrambler Retro นะครับก็คือ จะให้ออกมาในแนว โบราณโบราณนิดๆนะครับแต่ว่า สมบุกสมบันดุดันในสไตล์ Scrambler นะครับ ท่อออกไปคู่
พี่ใส่หมวกกันน็อกแล้วลองขี่นี่หน่อย
นี่ช่วงท้ายนะครับ
พี่มีหมวกให้อีก
โอ้ นี่ก็ ยางบางชกหน้านะครับกันฝุ่นกันอะไรได้ ครับและนี่ครับ จากร้านลิกิโตะ เป็น GROM นะครับอันนี้ น้องเบิร์ตมาทดสอบขับเองเลย เดี๋ยวเราค่อยดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
อันนี้ก็เหลือย่อคันนี้
นะครับ นี่ครับสามพี่น้องจาก ลิขิต อะไรนะ นามสกุลออกไก่ย่างเขาโอ้โหมากันครบเลยนะครับงานนี้ อ๋อวันนี้มาแข่งกันเองครับ นี่ครับ
เฮ้ยคนละสาย
ลิขิตเลสซิ่งนะครับ
บอสได้สายเดียวกัน
น้องโบ๊ท ทำคันนี้ป่ะครับขออนุญาต present นิดนึงว่านี่คือสไตล์อะไรอันนี้น้องโบ๊ทจากร้านลิขิตลาดพร้าว
รถจะเข้าพี่
48 นะครับใครอยู่ในเมืองนะครับแถวนั้นเชิญ เรามาคุยกันหน่อยโอ้โหเห็นข้างหน้าก็ นี่ก็เรียกลายอะไรครับเนี่ย
อันนี้มันเป็นลายแผนที่ครับพี่
ลายแผนที่อันนี้ในสไตล์อะไรครับนี่
มาในสไตล์ adventure ครับ ช่วยพี่หนึ่งหน่อย
adventure เลยนะ
ครับ พี่หนึ่งจับหน้าให้ เป็นสไตล์ adventure ครับ
โอเค adventure ทำไม adventure คันนี้ดูเตี้ยลงไปไม่ยกสูงล่ะครับ
ยกครับยกท้ายมาครับ
อ๋อยกท้ายนะฮะ มา present ให้ฟังนิดนึงครับ
ครับพี่
เอ้ยผมชอบด้านหน้านะ อันนี้สร้างเองป่ะครับ
อะไรเอ่ย
ตะแกรงกับชิวหน้าเนี่ยครับ
อ๋ออันนี้เป็นของ H2C ครับ
อ๋อ
แต่ว่า
H2C มีขายเลยป่ะครับอันนี้
อันนี้ของ H2C แต่ว่าอันนี้สร้างขึ้นมาใหม่
อ๋อนี่ชิว ผมก็ว่าไม่เคยเห็น
ป่าขึ้น stand น่ะเด็
ชิวสวยมากนะครับเนี่ยแล้วอันนี้ที่ร้านมีขายยังเนี่ย
ยังไม่มีเลยครับ
อ๋อแต่ว่าถ้านิยมก็ขายได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้ก็ช่วงส่งรถนะครับถ่ายให้ดูกันสดๆ adventure นะครับ ก็ลุยได้ทุกที่ทุกทาง นี่
ถ่ายได้เลย
โอเคมีอะไร present ให้ผมนิดนึงครับ
ครับ
ไปข้างหน้าเลย
คั นนี้ก็ทำออกมาสำหรับการท่องเที่ยวโดยตรงเลยครับ
ท่องเที่ยวโดยตรงฮะ
ใช่ก็จะมีพวกกระเป๋าแล้วก็ ยางแล้วก็เป็นพวกสไตล์รถอะไร ให้เป็นแนว adventure แนวลุยลุยหน่อยครับ
ลุยๆโอเค
ครับตามคอนเซ็ปต์
ฮะ เป็นคอนเซปต์ adventure นะครับ
ครับผม
สำหรับการประกวดครั้งนี้นี่ คือไอเดียเป็นไงครับฟรีสไตล์หรือยังไง
ไอเดียก็คือว่ารถมันเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเดินทางใช่ไหมครับเราก็เลยอยากจะทำ
อ่าฮะ
ชุดสีให้มันสอดคล้องกัน
ครับ
ก็ดูเป็นแนวลุยๆหน่อยครับ แล้วงานก็จะเป็นงานเขียนมือผสมกับงาน
อืม ฮะ
airbrush ใช่
โอ้นี่เขียนมือผสม airbrush นะครับโอ้โหต้องใช้เวลามากเลยครับเนี่ย
ใช่ครับ ใช้เวลาครับ
อืมแล้วถ้าอยากจะเปลี่ยนอะไรปุ๊บก็แค่ถอดมา6จุด
จะเป็นงานเขียนมือทั้งหมด ใช่ครับก็ถอดได้เลย
อันนี้ก็คือ
รุ่นนี้รื้อง่ายครับ
เขาเรียกว่าเอกลักษณ์ของ GROM ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็หลักๆ นี่นะครับ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์สำคัญมากกระติกน้ำ
ใช่